สวัสดีครับ ผมอรุณนะครับเขมรบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ผมมีอีกหนึ่งเมนูจะมาสอนครับ เรียกว่าสอนเลยดีกว่า เป็นเมนู น้ำยาขนมจีน สูตรเขมรบุรีรัมย์นะครับ เป็นน้ำยากะทิ ครับ รสชาติอร่อยครับ อร่อยที่สุดในประเทศไทย ไม่อยากจะโม้นะครับ ครับเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ เครื่องปรุงที่ต้องใช้ก็มีนะครับ อันดับแรกนะครับเนี่ยครับน่องไก่แล้วก็เครื่องในไก่นะครับ ต่อมานะครับก็คือพริกแห้งนะครับ เนี่ยครับหอมแดงครับ ต่อมานะครับก็เป็นกระเทียมครับ แล้วก็ข่าครับ ข่าแล้วก็ ต่อมาก็คือใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ตะไคร้นะครับ เนี่ยครับตะไคร้นะครับ ครับแล้วก็เนี่ยครับกระชายครับ ครับต่อมานะครับถ้าไม่มีกะทิสดก็ใช้เป็นกะทิกล่องนะครับเนี่ยผมใช้เป็นกะทิกล่อง ครับอันดับแรกนะครับเอาน้ำตั้งไฟนะครับแล้วก็ใส่พริกแห้งลงไปก่อน เดี๋ยวเราจะต้มให้เปื่อยแล้วก็จะเอามาตำนะครับ ครับต่อมานะครับใส่ใบมะกรูดลงไป แล้วก็ต่อมานะครับหั่นตะไคร้ ใส่ลงไปนะครับหั่นตะไคร้นะครับ แล้วก็หอมแดงนะครับ ครับจากนั้นนะครับทุบหอมกับกระเทียมใส่ลงไปโอ้ยไม่ใช่หอมกับกระเทียมกระเทียมกับกระชายนะครับ ทุบใส่ลงไปหน่อย ครับเนี่ยครับใส่ลงไป แล้วก็รอให้มันเดือดนะครับ ครับแล้วก็ ใส่เกลือลงไปน้อยนึง เนี่ยครับ ใส่เกลือนะครับ ครับพอน้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็ใส่ ไก่ลงไปนะครับเครื่องในครับก็มีกึ๋น ครับ มีน่องไก่นะครับ แล้วก็ตับ ครับเดี๋ยวเราจะต้มให้สุกแล้วก็จะแกะเนื้อออกนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะต้มให้มัน เปื่อยสักหน่อยนะครับแล้วเราก็จะได้แกะเอาเนื้อไปตำนะครับ ตำเสร็จแล้วก็เอามาคั่วครับ ครับต่อมานะครับเราก็แกะหอมกับกระเทียมครับ เนี่ยครับแกะเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปตำนะครับ จะไปตำจะไปโขลกให้มันละเอียดนะครับ ครับและเนี่ยก็คือกระชายสดนะครับ กระชายสดนี่เราก็จะไปตำนะครับ ตำแล้วก็เราจะมาไว้คั่วกับน้ำกะทิครับ ครับเนี่ยครับเราตำหอมกับกระเทียมนะครับ ตำให้ละเอียด ครับเนี่ยครับตำกระชายให้ละเอียด ครับกระเทียมกับกระชายนี่ก็ ละเอียดประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นกระชาย เนี่ยครับกระเทียมที่เราตำแล้ว เนี่ยครับนี่ก็ใกล้ละเดี๋ยวรอให้ไก่มันเปื่อยพอที่เราแกะได้ครับแล้วเราก็จะเอามาแกะแล้วก็ไปตำครับ ครับต่อมานะครับนี่ครับพริกแกงนะครับสีแดงนะครับ ซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับในประเทศไทย ครับ พริกแกงที่เราไปแกงธรรมดาแล้วเนี่ยครับ หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับพริกแกง ครับหรือว่าใครจะตำเองก็ได้นะครับ ครับอันนี้เป็นไก่ที่เราต้มนะครับ มันพอมันเปื่อยแล้วเราก็ทิ้งไว้ให้มันเย็นก่อนนะครับแล้วค่อยแกะ เพราะว่าแกะตอนนี้มันก็ร้อนนะครับ เนี่ยแล้วก็พวกพริกพวกอะไรนี่ก็เราก็มาตำนะครับ มาตำมาโขลกรวมกันนะครับ ครับตับนี่เราก็มาหั่นเป็นชิ้นนะครับ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เอาตามความชอบเลยครับ ตับที่เราต้มไว้เมื่อกี้ครับ เนี่ยครับสุกเรียบร้อยกินได้เลยครับเนี่ย หั่นเป็นชิ้นนะครับ มีตับแล้วก็กึ๋น นี่ครับ นี่ครับ น่าทานมากครับ พี่น้องครับน่าทานมากเลยครับ ครับเนี่ย ไก่ที่เราต้มสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวแกะเอาเนื้อมันไว้ยังร้อนอยู่ ครับไก่ที่เราแกะแล้วนะครับ เราก็ ฉีกให้มันเป็น ชิ้นเล็กๆนะครับ เวลาไปตำเราก็จะได้ไม่ต้องตำมาก นะโขลกพอให้เนื้อมันแตกๆนะครับฉีก ครับเดี๋ยวเราจะตำพริกที่เราต้มไว้นะครับ เนี่ยครับ พริกกับกระชาย ที่เราต้มไว้ เพราะว่ามัน พอต้มแล้วมันจะมีน้ำอยู่ข้างในอ่ะอาจจะกระเด็นใส่ตาได้เดี๋ยวเราใส่เนื้อไก่เข้าไปหน่อย ให้มัน support หน่อย เนี่ยครับตำให้ละเอียด อันนี้เป็นเนื้อไก่นะครับ เราไม่ต้องตำเยอะนะครับโขลกๆไปนิดเดียวพอให้มัน ช้ำๆหน่อย ครับอันนี้คือ เนื้อไก่ที่เราตำเสร็จแล้วครับ ก็ละเอียดประมาณนี้ครับ ถ้าละเอียดกว่านี้ ละเอียดมากเนี่ย มันก็ไม่น่าทานไม่น่าอร่อยครับต้องให้มันแบบคลุกคลิกข้างใน อันนี้คือ พริกที่เราตำไว้ ครับต่อมานะครับเราเอาหัวกะทิตั้งไฟให้มันแตกมันสักหน่อยนะครับ ครับ พอกะทิเริ่มแตกมันสักหน่อยนะครับ เราก็ใส่พริกแกงลงไปเลยนะครับ เนี่ยครับพริกแกงลงไป ให้มันแตกตัวสักหน่อย เนี่ยครับ จากนั้นใส่พริกที่เราต้มแล้วก็ตำนะครับ ลงไป นี่ครับ แล้วก็เคี่ยวสักพักหนึ่งก่อน แป๊บหนึ่งครับไม่ต้องนาน ครับจากนั้นนะครับ จากนั้นใส่ หอมกับ กระเทียมที่เราตำนะครับหอมสดกับกระเทียมสดที่เราตำใส่ลงไป ให้มันสุกสักประมาณ 50% ก่อน ให้หอมกับกระเทียมสุกประมาณ 50% อันนี้ก็กะเอานะครับ แป๊บเดียว ถ้ามันแห้งไปเราก็เติมน้ำซุปลงไปหน่อย ครับเติมน้ำที่เราต้มลงไปหน่อย แต่อย่าเพิ่งเติมไปเยอะครับ ครับจากนั้นนะครับใส่ ไก่ลงไปเลย ไก่แล้วก็ กึ๋นที่เราหั่นนะครับใส่ลงไปเลย เหลือกระชายเดี๋ยวใส่ทีหลังนะครับ ครับมันแห้งมากแล้วก็ใส่น้ำซุปลงไป ก็ให้มันไม่แห้งมากนะครับแต่อย่าเพิ่งใส่เยอะ ครับจากนั้นก็ใส่ผงชูรสลงไปนะครับ ผงชูรสลงไปนิดนึง ตามความชอบเลยครับ เนี่ยครับ <coughs> เดี๋ยวเพิ่มไฟให้แรงสักหน่อยก็ได้มันเดือดเดือดไวๆ ครับจากนั้นนะครับ ใส่กระชายสดลงไปนะครับอันนี้ใส่แป๊บเดียวแล้วก็เติมน้ำนะครับไม่ต้อง เคี่ยวนานกระชายถ้าเคี่ยวนานนี่กระชายจะหมดความหอมไปครับ หอมก็จะหอมน้อยลงครับ นี่ครับ แล้วก็เราจะเทน้ำซุปใส่ลงไปนะครับ ให้มันมีกลิ่นกระชายหอมออกมานิดหน่อย นี่นะครับ ถ้าไว้นานเดี๋ยวกระชายจะสุกเกินไปครับ ครับพอเราเติมน้ำซุปแล้วนะครับพอมันเดือดขึ้นมาเนี่ยสักประมาณนาทีกว่าๆเนี่ยครับ เราก็ปิดแก๊สเลยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่หัวกะทิลงไป นี่ครับ ใส่หัวกะทินะครับ แล้วก็ใส่ผักหอมลงไปเลย เนี่ยครับก็เป็นอันเสร็จนะครับน้ำยากะทิ สูตรเขมรบุรีรัมย์ครับ
ครับก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ สำหรับ สูตรการทำน้ำยากะทิแบบ เขมรบุรีรัมย์นะครับน้ำยาขนมจีน แบบกะทินะครับ สูตรเขมรบุรีรัมย์นะครับ ถ้าผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ